สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชุดาผางเสมียนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำ1ใน 7 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานีนะคะหนึ่งในนั้นก็คือศาลหลักเมือง หรือที่เรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นศูนย์รวมความเคารพและความศรัทธาของชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ ในบริเวณรอบๆของศาลหลักเมือง ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญ ก็อื่นๆก็คือ หลวงพ่อ พระพุทธโพธิ์ทองและท้าวเวสสุวรรณ แต่ละสิ่งมีความสำคัญแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามประวัติที่กล่าวกันมานะคะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเริ่มสร้างขึ้นในพุทธศักราช 2402 โดยเชิญดวงวิญญาณของ พลตรีพระเจ้าวรวงศ์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรในพุทธศักราช 2536 สถิตณ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี สถิตณ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี และภายใต้ฐานของ ศาลหลักเมืองก็ยังมีการบรรจุแก้วแหวนเงินทองและแผ่นทองต่างๆไว้มากมาย ต่อมา ในพุทธศักราช 2542 ได้มีการ ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ จากหลังคาที่ทรุดโทรม ค่ะ และภายในอาคารนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์และผสมผสาน อีสานนะคะ เพื่อให้ประชาชนมานะคะ เพื่อให้ประชาชนมาค่ะ ความเชื่อและวิธีการบูชานะคะ เชื่อกันว่าถ้าใครมาบูชา ศาลหลักเมืองนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตมั่นคงราบรื่นไปทั้งการงานและการเงินนะคะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือเข้าประตูไหนให้ออกประตูนั้นนะคะ จะทำให้อานิสงส์ของการขอพรดียิ่งมากขึ้นค่ะ ค่ะ ถ้าขอพรกับพระพุทธโพธิ์ทองนะคะ จะทำให้ มีร่มโพล่มไทรผู้ใหญ่สนับสนุนค้ำจุนนะคะ แต่ถ้ามาขอพรที่ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ถือว่าขอให้ศัตรูผู้คิดร้ายนะคะ กลับแพ้ภัยตัวเองแล้วก็หรือจะกลับมา เป็นมิตรกัน สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ